ตอนนี้นะครับก็มีหลายๆคนนะครับจับตาเรื่องของการนะครับเลือกนายกหรือการแต่งตั้งนายกซึ่งแน่นอนครับว่า ปัญหานะครับด่านที่คุณพิธานะครับคุณพิธาเนี่ยจะต้องผ่านก็คือว่าจะต้องหาเสียงให้ได้อีกอย่างน้อยหกสิบหกเสียงเพราะว่าในการโหวตเลือกนายกต้องมีเสียงในสภาทั้งสองสภาทั้งสภาสวและสภาสสเนี่ยนะครับรวมกันสามร้อยเจ็ดสิบหกแต่ตอนนี้นะครับคุณทางพิมพิธาได้มีการรวบรวมนะครับสสได้แค่สามร้อยสิบนะครับก็ยังขาดอีกหกสิบหกก็ต้องมาวัดใจสสฝ่ายที่มีเสียงข้างน้อยกับสวว่าจะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปเพราะแต่ละคนก็มีเอกสิทธิ์ที่แตกต่างกันมีวิจารณญาณที่แตกต่างกันและอะไรที่แตกต่างกันเราก็ต้องรอดูนะครับอีกตอบดูว่าจะเป็นยังไงแต่ก็แน่นอนครับก็มีประชาชนมาพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่ตัวเองเลือกมาและก็อยากให้นะครับไม่ว่าทั้งเป็นสสในในเสียงข้างน้อยและสวนะครับที่วันนี้นะครับสสเองก็เข้ามาทำงานเพื่อประเทศชาติประชาชนรับปากแล้วว่าจะทำเพื่อประเทศชาติประชาชนเข้ามารับใช้ประชาชนก็ มีการเรียกร้องนะครับให้ ทำตามเสียงมติประชาชนซึ่งสวเองนะครับก็มีการแต่งตั้งโดยนะครับ ทางคสช.ตามที่เรารู้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สวทำก็คือว่ากินเงินเดือนจากภาษีประชาชนก็มีการเรียกร้องให้สวนะครับเคารพเสียงประชาชนซึ่งแน่นอนครับว่าสวเขาก็มีวุฒิภาวะของเขาเขามีอะไรของเขาที่เขาบอกอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแต่ส่วนแล้วเนี่ยนะครับคุณพิมคุณพิธาเนี่ยจะได้นะครับเป็นเลือกรับเลือกเป็นนายกจะผ่านด่านตรงนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อไปและอีกสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งมีคนถามก็เรื่องของการถือหุ้นสื่อของคุณพิมพิธานะครับว่าเอ๊ะคุณพิธาจะโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่าอะไรอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่ากกต.กับศาลรัฐธรรมนูญของนะครับยุคนี้นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับอย่างที่เราเห็นอย่างที่เรารู้สึกกันว่ากกต.นะครับและก็ศาลรัฐธรรมนูญยุคนี้มันมันแปลกๆมันแปลกๆผมผมพูดว่ามันแปลกๆกันเพราะคงไม่ต้องบอกว่าเจาะจงอะไรลงไปเพราะว่าหลายๆคนก็เห็นการทำงานนะครับองค์กรอิสระมันน่าจะอิสระแต่มันก็เหมือนกับไม่อิสระอย่างกกต.เองก็ทำงานผิดพลาดอะไรหลายอย่างแล้วก็มีอะไรที่ออกมาเยอะแยะมากมายอย่างกับเมื่อปีที่แล้วนะครับตั้งแต่รอบหกสองเนี่ยก็มีการแจกใบเหลืองจนกกต.เองถูกฟ้องไปหกสิบกว่าล้านนะครับหกสิบกว่าล้านซึ่งแน่นอนครับอันนี้ต้องเป็นภาษีของประชาชนที่ไปจ่ายซึ่งแน่นอนครับว่าการที่จะ ตอนนี้ของคุณพิมพิธาเองนะครับกกต.ก็ต้องต้องดูและคิดหนักว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าสมมตินะครับมีการ ไม่ให้เป็นนายกหรือมีการอะไรออกมาแล้วไม่สามารถเป็นนายกได้นะแล้วมีการไปฟ้องแล้วไปร้องแล้วถ้าศาลมีการตัดสินให้ชดใช้ผมว่างานนี้ก็คงชดใช้หนักกกตก็ต้องคิดหนักแต่อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมก็มีข้อมูลมาให้แล้วกันนะครับให้ข้อมูลมาให้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากูอยู่ว่าเอ๊ะมันจะนะครับโดนหรือไม่โดนนะครับเพราะเรื่องของถือหุ้นสื่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่อ่อนและมันก็มีอะไรหลายๆมุมอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมเอาออกมาให้ทุกคนได้รับทราบนั่นก็คือจดหมายเปิดผนึกจากอดีตสื่อ ITV กรณีนะครับพิธาถูกร้องเรียนถือหุ้นสื่อ ITV นายจรงค์สุขเอียดนักข่าวและพิธีกรชื่อดังนะครับโพสต์ข้อความระบุว่าเรียนประธานกกตนะครับเรียนประธานกกตผมนายจตุรงค์สุขเอียดเป็นอดีตประธานสหภาพแรงงานหัวหน้างานบริษัท ITV จำกัดมหาชนเป็นพิธีรายการถอดรหัสและบรรณาธิการข่าวเฉพาะกิจนะครับหน้าที่ เป็นหน้าที่สุดท้ายในวันที่ ITV ถูกนะครับสปน.สั่งยึดความถี่จนมีสภาพจอดำเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ ก่อนเปลี่ยนผู้ผลิตใหม่เป็นไทย พี บี เอส จนถึงปัจจุบัน ปี สองห้าสี่เก้า ผมเป็นตัวแทนพนักงาน ITV ทุกคนไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองให้คุ้มครองชั่วคราวการปิด ITV จากมติครม.ปี สองห้าสี่เก้า ต่อมาศาลปกครองไต่สวนผมและคณะแล้วมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเป็นเวลาหนึ่งปีจากปี สองห้าห้าเก้า ถึงปี สองห้าห้าศูนย์ จึงเปลี่ยนการออกอากาศในชื่อ ที ITV แล้วเมื่อครบจึงได้ยกเลิกความคุ้มครองเท่ากับบริษัท ITV ไม่มีคลื่นความถี่มาออกอากาศได้ทันที วันรุ่งขึ้นนะครับพวกพนักงานนับพันคนหลายพันชีวิตในครอบครัวลำบากมากครับจากการตกงานบริษัท ITV จึงกำหนดการชำระเงินเลิกจ้างตามกฎหมายแรงงานพนักงานบางส่วนถูกโอนไปสังกัดไทย พี บี เอส โดยนับอายุงานใหม่เพราะไม่ใช่บริษัทเดียวกันและไม่ใช่ ITV สาขาสองแต่อย่างใดเพราะไม่เกี่ยวข้องใดๆต่อกัน พนักงานนะครับบางส่วนชราภาพไม่มีที่ทำงานต้องกลับบ้านเดิมจนวาระสุดท้ายบางส่วนได้ทำงานในสื่อต่างๆตามความรู้ความสามารถส่วนผมทำงานกับช่องสามในข่าวสามมิติจนปัจจุบัน นะครับผมพร้อมไปเป็นพยานให้คณะกรรมการไต่สวนให้กับท่านได้ว่า ITV ยังคงทำหน้าที่สื่อกับประชาชนอยู่หรือไม่ การสิ้นสุดสภาพนะครับสื่อ การสิ้นสุดสภาพสื่อสารต่อสาธารณะในฐานะสื่อมวลชนยุติไปแล้วหรือไม่ พร้อมมีหลักฐานการเลิกจ้างหนังสือเลิกจ้างหนังสือรับเงินชดเชยการเลิกจ้าง หนังสือการไปรับเงินสงเคราะห์คนว่างงานจากกระทรวงแรงงานและตลอด สิบหก ปีที่ผ่านมาในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนผมไม่เคยได้เห็นหรือรับชมข่าวใดๆจากการเผยแพร่ภาพจาก ITV เลยในทุกช่องทาง ผมยังต้องการให้ท่านสอบถามข้อเท็จจริงในบทบาทหลังปี สองห้าห้าศูนย์ ของ ITV ให้ปรากฏก่อนจะมีคำวินิจฉัยในกรณีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่า ITV เป็นสื่ออยู่ในตอนไหนกันแน่ ผมไม่ใช่ติ่งคุณพิธาและพรรคการเมืองใดๆถ้าจะเป็นติ่งการปฏิบัติ ถ้าจะเป็นติ่งจากประวัติการทำงานของผมคือมีติ่งเดียวคือติ่งความยุติธรรมเว้นแต่ท่านสามารถพิสูจน์ให้ผมและเพื่อนๆได้ว่า สิบหก ปีที่ผ่านมาคนไทยยังได้รับชมสื่อจากช่อง ITV อยู่โดยที่พวกผมไม่รู้มาก่อน ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ควรทำให้ทุกอย่างโปร่งใสและยุติธรรมอย่าเอาสื่อที่พวกผมรักเคยเอาชีวิตไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาเป็นแพะทางการเมือง อย่าสร้างตาบาปให้กับสื่อที่ถูกปิดไปเลยนะครับอะไรถ้าท่านต้องการไต่สวนผมผมพร้อมจะไปแต่ขอให้แจ้งล่วงหน้านิดหน่อยเพราะส่วนใหญ่นะครับผมอยู่ในสวนของผมครับนี่ก็คือเป็น นะครับนักข่าวนะครับที่อดีตนักข่าวแล้วกันอดีตนักข่าวของ ITV ก็คือคุณจตุรงค์นะครับจตุรงค์สุขเอียดซึ่งก็เราก็คงจะรู้จักกันว่านักข่าวคนนี้เป็นนักข่าวที่มากฝีมือเป็นอย่างมากก็ได้ออกมาพูดและก็อย่างชัดเจนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าฟังจากคุณจตุรงค์สุขเอียดเนี่ยนะครับ ITV เนี่ยปิดตัวมานานแล้วนะครับแต่ที่จ้องตรงจดบริษัทอยู่และ บริษัทที่มาต่อเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันใดๆกันเลยนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ให้ทุกคนเอามาวิเคราะห์กันเองแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับฝ่ายที่ร้องก็มีการตีฟาร์มเรื่องของที่ว่ายังมีการส่งงบดุลยังมีการส่งรายได้ยังมีการส่งภาษีแต่อันนี้ก็คือเป็นสื่อแล้วก็ไอ้ไอ้นี่อยู่หรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าอันเนี้ยในการตีฟาร์มเราก็ต้องมาดูแต่การปฏิบัติจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหตุผลเพราะว่า ถ้าเกิดจากการที่อันนี้เกิดจากการที่ผมเองเนี่ยเคยจัดจดจัดตั้งบริษัทเวลาจดจัดตั้งบริษัทเนี่ยเขาก็จะให้จดว่าบริษัทคุณทำอะไรบ้างซึ่งแน่นอนมันกันกันก็จะมีข้อเบสิกเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ข้อพวกนี้มันจะมาสื่อสารอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันจะมีใส่เอาไปอยู่แล้วใส่ไปแล้วแต่ถึงเวลาบริษัทนั้นอ่ะจะทำเรื่องของการสื่อสารเรื่องของอะไรป่ะก็อาจจะไม่ได้ทำอย่างกับบางทีก็บอกว่าเป็นการส่งออกบางทีเรื่องของนู้นเรื่องของนี้อะไรเงี้ยก็ส่งส่งส่งไว้เวลาที่เปิดบริษัทมันจะมีข้อให้ใส่ว่าวัตถุประสงค์ของบริษัทคืออะไรนะครับก็มีการใส่เอาไว้ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอดูกันนะครับว่าทางกกตจะพิจารณาอย่างไงเพราะว่าทางคนฟ้องหรือคนร้องก็อย่างที่บอกว่านักวิชาการเยอะครับประเทศเรานะครับนักวิชาการเยอะนะครับนักตีฟาร์มก็เยอะนะครับไอ้พวกบิดเบือนนะครับใช้กฎหมายแบบศรีธนญชัยก็เยอะอะไรก็เยอะนะครับก็คือพยายามทำทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้วกกตเองก็ต้องเป็นผู้ตัดสินใจหรือกกตอาจจะส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปถึงเรื่องนั้นก็คงจะต้องติดตามกันแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้กกตเองนะครับจะวินิจฉัยอะไรจะทำอะไรกกตก็ต้องรอบรอบคอบพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับการแจกใบเหลืองที่ผ่านมานะครับกกตก็ต้องชดใช้ถึงหกสิบสามล้านซึ่งมันเป็นภาษีของประชาชนและครั้งนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไปให้คุณพิธาหมดสิทธิ์ที่จะเป็นนายกผมแน่นอนครับว่าผมก็คิดว่าคุณพิธาคงไม่ยอมง่ายๆแน่นอนก็คงจะร้องศาลปกครองหรือร้องตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองและผลสุดท้ายถ้าคุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นสื่อขึ้นมาเนี่ยนะครับการฟ้องร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น มันจะเป็นเท่าไหร่เพราะขนาดแค่สสยังหกสิบสามล้านแล้วถ้าเป็นระดับถึงนายกไม่เป็นพันล้านเหรอครับอันนี้กกตก็ต้องคิดหนักนะครับว่าก่อนที่จะทำอะไรนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมมีหน้าที่นำข้อมูลต่างๆมาเสนอให้ทุกคนฟังและวิเคราะห์ตามมุมมองของผมเข้าใจคำว่าวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ตามมุมมองของผมซึ่งการวิเคราะห์ของมุมมองของผมเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันเป็นจริงแบบนั้นหรือเป็นแบบนั้นแต่วิเคราะห์ในมุมมองซึ่งหลายๆคนที่ฟังก็ต้องไปวิเคราะห์กันต่อว่าที่ผมวิเคราะห์เอ้ยมันมีเขาไม่มีอะไรไหมอาจจะไม่ตรงกับใจคุณหรือตรงกับใจคุณอันนี้ก็แล้วแต่แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์วิจารณญาณตามนะครับความรู้สึกของตัวเองซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ใครนี้เป็นการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์ซึ่งแน่นอนครับการวิเคราะห์ของผมหลายคนอาจจะบอกว่าผิดอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมจะฝากเอาไว้ก็คือเราเป็นประชาชนอย่าทะเลาะกันเด็ดขาดเพราะการที่เราเป็นประชาชนแล้วทะเลาะกันเราจะไม่ได้ประโยชน์มันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเดินหน้าหรือมันไม่ทำให้เกิดประโยชน์อะไรนะครับแต่ละคนมีมุมมองสำหรับผมประชาธิปไตยสำหรับผมคือเคารพความเห็น ของคุณนะครับเคารพความเห็นของคุณเคารพความคิดของคุณและคุณก็ต้องเคารพความคิดของผมและความเห็นของผมแต่ไม่ต้องเอาสองสิ่ง มาปะทะกันหรือตอบโต้กันหรือถีโต้เถียงกันเพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์การที่เอามาโต้เถียงกันเอามาทะเลาะกันมันก็เป็นการที่ทำให้ทะเลาะกันเปล่าเหมือนกับตอนนี้ผมพยายามที่จะไม่มีการนะครับคอมเมนต์ตอบโต้อะไรเพราะเวลาที่หลายๆคนมีอารมณ์มีความรู้สึกนะครับจากคลิปที่ผมลงไปเนี่ยบางคนดูไม่ครบบางทีดูไม่ครบถ้วนดูแค่หัวบ้างหรือดูแค่ตัวเปิดบ้างอะไรบ้างก็คอมเมนต์มานะครับในสิ่งที่อีกมุมหนึ่งในสิ่งที่อะไรอีกขัดหนึ่งแต่เขาไม่ได้ดูให้หมดแล้วผลสุดท้ายถ้าเราไปคอมเมนต์ตอบไปตอบโต้มันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เขามีความคิดเป็นของเขาเองก็ปล่อยให้เขาคิดในสิ่งที่เขาคิดเราคงไม่ต้องไปอธิบายอะไรให้เขาฟังเพราะเขาอยากฟังในสิ่งที่เขาคิดเขาไม่ได้อยากฟังในสิ่งที่เราพูดเพราะถ้าเขาอยากฟังสิ่งที่เราพูดเขาต้องดูคลิปเราจนจบทั้งหมดว่าเราพูดอะไรกันแน่หรือเราวิเคราะห์อะไรกันแน่อันนี้คือสิ่งที่เอามาฝากไว้มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ